คนนะคะ แล้วก็สวัสดีอาจารย์ที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาววสุธิดานะคะ และนายพิษณุฉัตรสุกิจนะคะ วันนี้เราสองคนจะออกมานำเสนองานวิจัยในหัวข้อ Property and Anti-Tyrosinase Activity of Sericin from Various Extraction Method นะคะ สำหรับงานวิจัยนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ที่จะศึกษาถึงคุณสมบัติ แล้วก็ประสิทธิภาพ Anti-Tyrosinase ของ sericin นะคะ ที่ได้จากการสกัดที่ต่างกันค่ะ ตอนแรกเราต้องมาดูก่อนนะคะว่าแล้วทำไมเราถึงศึกษาถึง sericin หรือว่าโปรตีนจากรังไหมตัวนี้นะคะ ก็คือ โปรตีนจากรังไหมหรือเรียกว่า sericin เนี่ยนะคะ เป็นสารที่ได้จากหนอนไหมค่ะที่ชื่อมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Bombyx mori นะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีโปรตีนที่สำคัญประกอบไปด้วย สอง ตัวก็คือ หนึ่ง silk fibroin แล้วที่อันที่ สอง ก็คือ silk sericin ที่เราสนใจนะคะสำหรับ silk fibroin เนี่ยจะเป็นสารเออจะเป็นโปรตีนหรือว่าเป็นเส้นไหมค่ะที่เขานำมาใช้ในการทอผ้าไหมปกติแต่ silk sericin เนี่ยทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับกาวที่เชื่อมใยไหมให้ติดต่อกันนะคะแล้ว โดยปกติเนี่ย silk sericin เนี่ยจะเป็น waste product ค่ะที่เขาจะทำการล้างออกมา แล้วก็ไม่ใช้ ถือว่าเหลือทิ้งนะคะ แต่ว่ามีการศึกษาต่อมาเนี่ยมีการศึกษา อย่างมากมายค่ะถึงฤทธิ์เกี่ยวกับ sericin หรือว่าที่เขาเป็น waste product ตัวนี้นะคะว่าพบว่า sericin เนี่ย มันมีคุณสมบัติเป็น antioxidant anti-tyrosinase แล้วก็มีผลต่อ การ progress ของพวกเซลล์มะเร็งนะคะ แล้วก็เป็นอาหารเลี้ยงเซลล์ได้ค่ะ เป็นต่อมาเป็นคุณสมบัติของ sericin เนี่ยนะคะที่มันจะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งกำเนิดแล้วก็สายพันธุ์ค่ะ โดยการทดลองนี้นะคะ จะมีการใช้ หนอนไหมสายพันธุ์นางน้อยนะคะ ที่เป็นหนอนไหมของประเทศไทยเนี่ยมาทำการศึกษาค่ะ โดยที่ แหล่งกำเนิดแล้วก็สายพันธุ์เนี่ยจะทำให้มีpigment ฟลาโวนอยด์แล้วก็แคโรทีนอยด์ที่ต่างกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นวิธีการสกัดโดยทั่วไปที่เขาใช้สกัด sericin ออกมาเนี่ยมีสามส่วนมีสามวิธีหลักๆ ก็คือวิธีการใช้กรดใช้ด่างแล้วก็ใช้น้ำร้อนนะคะ โดยวิธีที่ต่างกันเนี่ยก็จะแสดงจะแสดงให้เห็นถึงฤทธิ์ที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น ผลของ trypsin inhibitor หรือว่า อะมิโนที่สกัดออกมาได้นะคะ ก็จะทำให้แตกต่างกัน พอมันแตกต่างอะมิโนที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีผลทำให้เกิด anti-tyrosinase activity ที่ต่างกันค่ะ